สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์พามาชมโครงการยูนิโอทาวน์เพชรเกษม110 กันนะคะ ทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ มีขนาดเนื้อที่อยู่ที่ 18.5 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 115 ตารางเมตรกันค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในได้เลยนะ ฟีเจอร์ของบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ที่จอดรถนะคะ ตรงนี้ที่จอดรถค่อนข้างกว้าง คาดว่าสามารถจอดตัวรถใหญ่หรือรถกระบะอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถ้ามีการตัดหญ้าสามารถสร้างเป็นสวนหย่อมหรือว่าสามารถเอาโต๊ะมาตั้งใช้ทานข้าวอะไรเงี้ยได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ สามารถวางโซฟาแล้วก็มีพื้นที่ตั้งทีวีนะคะ หรือสามารถ built-in ของใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ห้องนี้นะคะชั้นนี้จะมีห้องน้ำจำนวน1ห้องนะคะ จะมีโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งแบ่งอย่างชัดเจนเลยค่ะ ส่วนทางนี้นะคะจะเป็น เดิมจะมีการบิ้วข้างหลังนะคะ เป็นครัวต่อเติมด้านหลังไว้แล้วนะคะ โครงสร้างค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำหลังคา มีรางน้ำที่ดีไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนต่อกันเลยนะคะ
หลังนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
หลังนี้นะคะราคา 2,490,000 นะคะ แล้วก็เป็นทรัพย์ของธนาคารนะคะ หลังโฉนดเป็นชื่อธนาคารแล้วเรียบร้อย สามารถที่จะซื้อขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูชั้นบนกันค่ะ ชั้นที่2นะคะ จะมีโถงด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะค่อนข้างกว้างมีบันได แล้วก็ชั้นที่2นะคะ จะมีทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่ติด กับตัวหน้าบ้านเลยค่ะ มองทะลุออกไปเป็นหน้าต่างบานใหญ่ ส่วนห้องที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็น Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุด ตรงนี้มีม่านแล้วด้วย แล้วก็ยังมีระเบียงด้วยนะคะ สามารถออกไปชมด้านนอกได้ค่ะ และห้องสุดท้ายนะคะ จะอยู่โซนด้านในที่สุดของบ้านนะคะ ห้องนี้เลยค่ะ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ จะมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้แล้วเหมือนกัน มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ทัวร์บ้านก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจหรือมีใครสนใจสามารถโทรติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ